ขอบคุณนะ ขอบใจมาก ฝึกขอบคุณด้วยใจจนกระทั่งติดปากคือจุดเริ่มต้นของการแผ่เมตตา การแผ่เมตตามักเป็นเรื่องเข้าใจยากสำหรับคนส่วนใหญ่ ไม่รู้ว่าต้องทำกันอย่างไร แค่ไหนถึงเรียกว่าแผ่เมตตาแล้ว นั่นอาจเป็นเพราะระหว่างวันอันสามัญธรรมดา คนทั่วไปไม่ค่อยมีต้นทุนความสุขอันพิเศษเกิดขึ้น ไม่มีการสะสมความสุขเล็กๆน้อยๆให้เอ่อขึ้นเป็นความสุขอย่างใหญ่กัน เมื่อไม่มีความสุขอย่างเหลือเฟือ ก็ไม่ทราบจะเอาอะไรมาเผื่อแผ่ คล้ายคนมีเงินน้อย จะหล่อเลี้ยงชีวิตตัวยังไม่ค่อยมี จะมีแก่ใจอยากจะแจกจ่ายเจือจานได้อย่างไร ต่อเมื่อมีเงินมากขึ้นแล้ว สบายตัวสบายใจแล้ว จึงค่อยมีแก่ใจใคร่เผื่อแผ่ใครต่อใครได้ ความสุขที่พิเศษและแตกต่างไปเกิดขึ้นได้ง่ายดายกว่าที่คิด ดังเช่นสภาพทางจิตในชีวิตประจำวัน ที่ใกล้เคียงกับความรู้สึกแผ่เมตตา เกิดขึ้นตอนนึกอยากขอบคุณ ด้วยความรู้สึกเห็นค่า เห็นประโยชน์ เห็นความหมายของการที่คนอื่นหยิบยื่นความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆมาให้ ขอให้สังเกตใจตัวเอง เมื่อผู้น้อย ผู้ที่อยู่ในบังคับบัญชา หรือผู้ที่มีหน้าที่ให้บริการทั่วไป มาช่วยเสิร์ฟน้ำ หยิบยกของให้ หรือแค่ใครบอกทางซ้ายขวา ถ้าคุณเฉย นิ่งเป็นหุ่นปั้นในมาดเจ้านาย ใจจะได้ความรู้สึกแห้งแล้งเข้าตัว จิตแบบนั้นแหละ ที่แผ่เมตตาไม่ออก นั่นเพราะไม่มีน้ำใจทำความชุ่มชื้นให้ใครบ้างเลย แม้ผู้น้อยจะกลัวหัวหด คล้ามเกรงบารมีเพียงใด ที่ได้มาก็แค่การหลงทะนงในความยิ่งใหญ่อันน่าอึดอัด หาใช่ความสุขเย็น อันเกิดจากไมตรีที่ปลอดโปร่งไม่ แต่หากผู้น้อยทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้ คุณเห็นค่า เห็นเป็นความสะดวกสบายที่เขาหยิบยื่นมา แล้วเปล่งเสียงตอบเต็มปากเต็มคำไม่อ้อมแอมว่า ขอบคุณนะ ขอบใจมาก ใจจะเกิดอาการส่งความสุขออกไป รู้สึกได้ถึงน้ำใจในตนที่เกิดขึ้นนิดนึง ทำความชุ่มชื้นให้ทั้งเขาทั้งเราได้เล็กๆ ซึ่งนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของการแผ่เมตตา เพียงฝึกขอบคุณด้วยใจจนกระทั่งติดปาก คุณจะรู้สึกถึงน้ำใจที่เอ่อขึ้นทีละน้อย กระทั่งกลายเป็นสุขเป็นปกติ กับการเห็นค่าของคนอื่น และนั่นก็เหนี่ยวนำให้เกิดความมีแก่ใจอยากเผื่อแผ่ความสุขให้กับใครๆก่อน โดยที่พวกเขายังไม่ทันต้องทำอะไรให้เลยด้วยซ้ำ เมื่อรู้สึกถึงความสุขชนิดหยิบยื่นให้ที่บังเกิดขึ้นในใจตน พอคราวหน้าสวดมนต์ไหว้พระและคิดแผ่เมตตา คุณจะรู้สึกถึงต้นทุนที่มีจริงและนึกออกว่าการส่งความสุขเผื่อแผ่ความเมตตา อาการเป็นอย่างไร ต้องเปิดจิตกันแบบไหน ไม่เช่นนั้นแล้วจะสวดสัพเพสัตตาอเวราโหนตุกี่พันรอบ ต่อให้กี่สิบปีผ่านไปก็จะรู้สึกเหมือนแกล้งสวดหลอกๆ จิตใจแห้งแล้ง หน้าตาเหี้ยมเกรียมเหมือนเดิมอยู่นั่นเอง ขอบคุณไม่เป็นจะแผ่เมตตาไม่ออก แต่เต็มใจขอบคุณให้ถูกจังหวะ คือบันไดขั้นแรกของการเปิดจิตแผ่เมตตาจริง